ทางเดินของใจทางแห่งธรรมะ ชีวิตของมนุษย์เรานั้นเป็นเพียงการเดินทางชั่วคราวในโลกใบนี้ เรามาโดยลำพัง แล้ววันหนึ่งก็จากไปโดยลำพัง สิ่งที่ติดตัวเราไปไม่ได้คือ ทรัพย์สินเงินทองยศตำแหน่ง หรือแม้แต่คนที่เรารัก สิ่งเดียวที่ไปกับเราได้ คือกรรมและคุณธรรมที่เราสั่งสมไว้ในชีวิตประจำวัน เราจึงควรใช้เวลาทุกลมหายใจให้มีค่า หมั่นพิจารณาชีวิตอยู่เสมอว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราใช้เวลาแต่ละวันไปกับสิ่งที่มีประโยชน์หรือไม่ เราได้ทำความดีต่อผู้อื่น หรือแม้แต่ต่อตัวเองหรือยัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยล้าสมัย เพราะไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยมนุษย์ก็ยังมีทุกข์เหมือนเดิม มีความพลัดพรากเสียใจผิดหวัง กลัวติดยึดหลงผิด ธรรมะจึงเป็นเหมือนแผนที่ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ ไม่ใช่แค่ให้รู้แต่ให้เรานำไปปฏิบัติจริง จะได้เห็นผลจริงว่า ความสงบเย็นนั้นเกิดขึ้นได้ที่ใจของเราเอง ทุกวันนี้คนจำนวนมากหาความสุขภายนอก คิดว่าสิ่งของจะเติมเต็มใจเราได้ แต่ยิ่งมีมาก ใจก็ยิ่งวุ่นวายยิ่งกลัวจะสูญเสีย เพราะแท้จริงความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่คือใจที่ปล่อยวางได้ ใจที่ไม่แบกสิ่งที่ควรวาง ใจที่เข้าใจว่าไม่มีอะไร จีรังทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ดังนั้นจงหมั่นเจริญสติรู้ทันอารมณ์ของตน เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธแล้วปล่อยวาง เมื่อหลงก็หลงแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อมีสุขก็รู้ว่าเป็นสุขแล้วอย่ายึดติด เพราะทุกอย่างไม่แน่นอน และความไม่แน่นอนนี่เองคือความแน่นอน อย่ารอให้เจ็บป่วยจึงคิดได้ อย่ารอให้เสียคนรักไปจึงเริ่มแสวงหาความหมาย อย่ารอให้สายไปก่อนจะเริ่มทำดี ทุกวันนี้ที่เรายังหายใจยังยิ้มได้ยังฟังธรรมะได้ คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะหันมาดูแลใจ ให้ใจเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น ให้ใจตั้งอยู่บนความเมตตา กรุณามุทิตาและอุเบกขา เพราะใจที่มีธรรมะจะเป็นใจที่เบาใจที่เย็นใจที่เป็นสุข และใจเช่นนี้แหละคือสมบัติอันประเสริฐ ที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ